สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Love Vibration นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อขวัญนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามข่าวสารดีๆ แล้วก็ข้อมูลดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับไพ่ Tarot แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ ในวันนี้ขวัญเองก็จะมารีวิวนะคะไพ่ Oracle ของคุณ Doreen Virtue นะคะ เป็นไพ่ Top ไฟว์ ในดวงใจนะคะ แล้วสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ตัวขวัญเองได้สร้างวิดีโอชุดนี้นะคะ ร่วมกับเพื่อนๆอีกสองช่องด้วยกันนะคะ ซึ่งได้แก่คุณอันนะคะจากช่อง Arcana Journey นะคะ แล้วก็คุณหยกนะคะ จากช่อง Tarot Star and Voice นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเพื่อนๆทั้งสองคนด้วยนะคะ แต่ละคนก็มีความชื่นชอบแล้วก็ความถนัดในการใช้ไพ่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็ถ้าตัวคุณเองมีช่อง YouTube ช่องไหนที่อยากให้ขวัญไปติดตามนะคะ ที่คุณดูแลอยู่หรือว่าแบ่งข่าวสารข้อมูลที่เกี่ยวกับไพ่ Tarot แล้วก็ไพ่ Oracle เนี่ย ก็สามารถที่จะทิ้งลิงก์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับ Top ไฟว์ Oracle Deck ในดวงใจนะคะ ของคุณ Doreen Virtue นะคะ ก็ได้แก่ มาเลยค่ะ Number one นะคะ ก็คือจะเป็นของชุดนี้ค่ะ ของคุณ Doreen นะคะ คือไพ่ชุด Archangel Michael นะคะ ซึ่งตัวขวัญเองได้ทำรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้นะคะ ถ้ายังไงก็ถ้าอยากดูข้างในไพ่หรือว่าอยากทราบว่าเอ๊ะทำไมไพ่ชุดนี้ถึงเป็นไพ่ number one ในดวงใจนะคะ ของขวัญสำหรับไพ่ Oracle ของคุณ Doreen Virtue เนี่ย ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในลิงก์เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดที่สองนะคะ ในดวงใจก็คือเป็นไพ่ชุดที่ชื่อว่า Daily Guidance from Your Angels นะคะ ซึ่งตัวขวัญเองก็ได้รีวิวไปแล้วเช่นกันนะคะ พร้อมกับสำหรับ Archangel Michael Oracle นะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามได้ ก็จะอยู่ในลิงก์เดียวกันที่จะใส่ไว้นะคะ ทีนี้ ในวันนี้ก็อยากจะยังพูดถึง ห้าสำรับนะคะ ขวัญก็เลยถือว่าโอเค ถึงแม้ว่า จะได้โชว์สองสำรับแรกในดวงใจไปแล้ว แต่ก็อยากใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้คุ้มค่านะคะ ก็เลยได้เลือกอีก ห้าสำรับ เพื่อที่จะมาโชว์หน้าไพ่ด้วย แล้วก็พูดถึงว่าทำไมขวัญชอบเขานะคะ ทีนี้ก็จะโชว์ทั้งห้าสำรับ แต่ว่าจะไม่ได้เรียงตามลำดับนะคะว่าชอบชุดไหนมากกว่ากัน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าใครที่สะสมไพ่ของคุณดอรีนเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าถ้าให้เลือก Top ไฟว์ เนี่ยก็ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละสำรับก็จะมี เอกลักษณ์ของเขาที่แตกต่างกันออกไปจริงๆ เนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว เราจะมา เริ่มกันเลยนะคะ จาก สำรับที่หนึ่งในห้าสำรับที่เหลือนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวขอ เปิดพื้นที่นะคะ ขยับไพ่ออกมาจากหน้าจอก่อน โอเค มาเริ่มกันที่ ชุดนี้เลยนะคะ ก็คือชื่อว่า Past Life Oracle นะคะ เป็นหนึ่งในชุดที่ จริงๆทุกชุดตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะคะ แต่ว่า Past Life Oracle เนี่ยก็หายากมาก เพราะว่าคนที่มีอยู่แล้วก็ ไม่ค่อยจะปล่อยออกมานะคะ ทีนี้อยากจะพูดเพิ่มเติมว่าการที่เราใช้ไพ่ Past Life เนี่ย มันไม่ใช่ว่าการไปหลง ใช้เพื่อหลงติดยึด ยึดอยู่กับอดีตนะคะ แต่บางทีถ้าคุณเชื่อว่า คุณ เชื่อเรื่องของอดีตชาติ แล้วก็เชื่อเรื่องของการเกิด หลายภพหลายชาติอย่างเงี้ย คือแล้วก็ถ้าคุณศึกษาเรื่อง Akashic อ่า Record นะคะ คุณก็จะรู้ว่ามนุษย์เรามีพลังงาน แล้วเราก็แบกความทรงจำและพลังงานเนี่ยมาจากชาติเก่าๆได้ด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยไม่ได้เรียงไพ่ไว้ โอเค เดี๋ยวขอเรียงไพ่สักครู่นะคะ คือจากที่เคยใช้ไพ่ชุดนี้อย่างบางคนอย่างเงี้ยค่ะ อ่า นักเรียนนะคะ หรือว่า ผู้ที่มาปรึกษาด้วยการเปิดไพ่เนี่ยค่ะ ก็จะมีความรู้สึกเรื่องของการกลัวการขาดแคลน ทั้งๆที่จริงชาตินี้เขาก็เป็นคนที่แบบว่ารวยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ได้ไพ่เป็นไพ่เนี่ยว่าแล้วก็คือชุดนี้เลยค่ะ Food and Hunger ก็คือชาติก่อนๆของเขาเนี่ยเคยเป็น คนที่ไม่มีจะกินมาก่อนนะคะ มันก็ทำให้ ยังคงมีพลังงานของความกลัวอยู่ ทีนี้ถามว่าเราใช้ไพ่ชุดนี้เพื่ออะไรหลักๆก็คือ อาจจะแต่ว่าเดี๋ยวขันจะเปิดหน้าไพ่ไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ หลักๆแล้วก็คือเราจะใช้ดูว่าเรามีบทเรียนอะไรที่ เราจะต้องเรียนรู้ แล้วเพราะว่าถ้าคุณเชื่อว่าบทเรียนไหนที่คุณยังไม่เรียนรู้เนี่ย คุณก็จะต้องเจอบทเรียนนั้นซ้ำๆใช่ไหมคะ จนกว่าคุณจะเรียนรู้ อืม ทีนี้เวลาขวัญใช้ไพ่ชุดนี้บางทีขวัญก็ใช้ guidebook บางทีขวัญก็ไม่ได้ใช้ guidebook เพราะเวลาเรา เอ่อ เวลาที่ขวัญใช้ไพ่ชุดนี้ขวัญจะใช้คู่กับไพ่ทาโร่และไพ่ชุดอื่นๆด้วย เราบางทีเราก็จะอ่านสารจากหน้าภาพได้เลยนะคะ แล้วเชื่อมโยงกับข้อมูลจากไพ่อื่นๆนะคะ ที่เราได้รับข้อมูลมานะคะ ทีนี้ แต่บางครั้งเนี่ยก็จะดู guidebook ด้วยอย่างบางทีภาพเนี้ยก็สื่อได้หลายอย่างอย่างบางทีเป็นการสื่อว่า หันหลังให้กันก็คืออาจจะมีความที่ไม่ลงรอยกันระหว่าง ความสัมพันธ์หรือเพศหญิงเพศชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีเราหมายถึงว่าชาติที่แล้วเราเป็นผู้ชายมาแล้วเลยพอชาตินี้มาเป็นผู้หญิงปุ๊บมันก็มีผลของพลังงานความเป็นชายเยอะที่อยู่ในตัวเลยทำให้มีผลต่อการใช้ชีวิตชาตินี้นะนะคะ ประมาณนี้ ความประทับใจอื่นๆ จากสำรับนี้ก็มีเช่นว่าคือ ตอนแรกที่ยังไม่มีสำรับเนี้ยขวัญก็ ให้ เคยเปิดไพ่กับชาวต่างชาตินะคะแล้วเขาก็ ใช้ไพ่ Past Life นะคะ อ่ะโอเคเป๊ะเลยเห็นไหม timing ใช่เลยว่าเขาก็ใช้ไพ่ Past Life เนี่ยเช็คแล้วก็คือ ในรายงานใน report ที่เขาเปิดไพ่ให้นะคะเขาก็บอกว่าตัวขวัญเองเนี่ยเคยเป็น เป็นบวชเป็นคนบวชเป็นนักบวชเป็นแม่ชีเป็นพระเนี่ยมาหลายภพหลายชาติเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการสาบานมีการอธิษฐานว่า เรื่องของการมีคู่ว่าเราจะไม่มีคู่อีกแล้วเราไม่ขอมีคู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพลังงานของการตั้งสัจจะอธิษฐานไว้เนี่ย ถ้าคุณเชื่อนะคะมันมันมีผล ถ้าคุณเชื่อนะคะมันมีผลที่จะข้ามภพข้ามชาติได้เพราะเวลาเราอธิษฐานเราไม่ได้กำหนดเวลาเลยอาจจะบอกว่าตลอดไปกี่ภพกี่ชาติทุกชาติไปอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ มันมีพลังงานนะคะส่งผลมาจนถึงชาตินี้ที่บางทีทำให้ความรักการเงินการงานมันอาจจะตะกุกตะกักเพราะว่าเวลาเราบวชเป็นพระเป็นชีเราก็ มองเรื่องเงินเป็นเรื่องนอกกายหรืออาจจะบางกลุ่มของศาสนาก็พูดถึงว่าเงินเป็น evil เป็นเป็นปีศาจไปเลยนะคะมันก็จะสะสมอยู่ในพลังงานเราก็เลยแบบเอ๊ะทำไมไม่เข้าใจทำไมความรักก็มีปัญหาการเงินก็มีปัญหามันเกิดอะไรอ่ะแล้วก็มีเนี่ยค่ะวาวสาบานอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็สามารถดูได้ว่าอ่ะมี finance อีกอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าเปิดมาได้เป็นไพ่ finance วาวใช่ไหม อย่างเงี้ยแล้วก็มีอ่าตัวไหนนะคะก่อนหน้านี้ ที่เป็นนักบวช อยู่ไหน นี่ อยู่ไหนนะ สักครู่นะคะ อ่ะสมมติได้เป็นอันนี้ก็ได้ อ่ะอันนี้ อ่ะมีการสาบานนะแล้วก็มีเรื่องของความเชื่อของศาสนาแล้วมันส่งผลต่อการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ไพ่ชุดนี้ได้แบบนี้นะคะก็ไม่ได้ถือว่า เป็นเรื่องงมงายเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วขวัญเปิดไพ่จะไม่ได้เชิงฟันธงทำนายทายทักแต่ จริงๆแล้วเราแบบทายทักฟันธงอ่ะมันมีการทำนายไหมมีแน่นอนถ้าเราไม่ทำนายทายทักเราจะใช้ไพ่ทำไมแต่มันเป็นการใช้ เชิงข้อมูลที่เราได้จากไพ่นะคะ นั่นเอง โอเคค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนมีไพ่ชุดนี้บ้างนะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์เลย แล้วก็สามารถที่จะแชร์ได้ด้วยว่าคุณมีประสบการณ์อะไรกับไพ่ชุดนี้ หรือถ้าคุณยัง หาซื้อไพ่ชุดนี้อยู่และหาไม่ได้ก็ทักส่วนตัวมาเลยนะคะ บอกเลยว่าหายากจริงๆ โอเค ต่อไปค่ะ จะเป็นชุดนี้นะคะ Life Purpose นะคะ นี่ถือว่าเป็น Oracle Cards ของคุณ Doreen Virtue ที่ขวัญ มีเป็นชุดแรกๆเลยนะคะ นี่ คือใช้เพื่อขยายความชัดเจนนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ จุดประสงค์ของการเกิดมานะคะ หรือการ ดูโปรเจกต์ต่างๆ ว่ามีอะไรจะแนะนำได้ไหมหรือดู energy พลังงานของเราขณะนั้นได้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูหน้าไพ่กันเนาะ เนี่ยค่ะ เราไพ่ชุดนี้ก็คือ ภาพเนี่ยสวยงามมากนะคะ แล้วก็ตัวขวัญชอบสีเขียวอยู่แล้ว แล้วก็ ขอบทองสวยงามเช่นเคยนะคะ เนี่ยค่ะ ชอบตรงที่มีข้อความใต้ภาพ นะคะ แล้วมันทำให้เราสามารถที่จะดูภาพ keyword แล้วก็ ข้อความใต้ภาพได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ Engaging in artistic activities นะ มีส่วนร่วมในงานที่มันเกี่ยวข้องกับการ สิ่งที่มันเป็นศิลปะนะคะ มันจะมีส่วนช่วย ในหน้าที่การงานนะคะ อย่างเราเปิดไพ่หรือใช้ไพ่อย่างเงี้ย ไพ่ก็เป็นศิลปะเหมือนกัน ก็ถือว่า ถ้าเราได้ไพ่ใบนี้ เราจะสื่อถึงว่าเราใช้ศิลปะในการ ใช้ไพ่นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คืองานที่เป็นเกี่ยวข้องกับการศิลปะก็จะมีส่วนช่วยในหน้าที่การงานของเราและคนอื่นที่เกี่ยวกับ ที่อยู่ในพื้นที่การทำงานของเราด้วยนะคะ อ่า นักเขียน การเขียนนะคะ บางทีได้ไพ่ใบนี้มา อาจจะไม่ได้บอกว่าคุณต้องเป็นนักเขียนนะคะ แต่อาจจะหมายถึงว่าให้คุณเขียนนะคะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจน หรือต้องการความชัดเจนอยู่ เขียนจัดลำดับความสำคัญอะไรอย่างเงี้ย คือ คือไพ่เนี่ยบางทีเราอาจจะแปลตรงๆไม่ได้ แต่ว่าเราจะต้องใช้ เซนส์ของเรานะคะ แล้วก็ความสามารถในการเชื่อมโยง แล้วก็ความสามารถในการรับสารนะคะ ไปด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ ทำงานเป็นงานที่เกี่ยวกับ ร่างกายผู้คน หนังสือนะคะ ชุดนี้ภาพสวยมากจริงๆ Builder สร้าง สร้างก็อาจจะหมายถึงสร้างได้หลายอย่างมากๆเลย อ่ะ อันนี้ไม่ได้เจาะจงว่า เป็นงานอะไร แต่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ งานเกี่ยวข้องกับเด็ก ไพ่ใบนี้ขวัญได้บ่อยมาก ก็คือ โดยส่วนตัวก็สอนหนังสือกับนักเรียนนะคะ สอนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ เป็นไลฟ์โค้ชด้วยนะคะ นี่ที่ปรึกษาอ่ะ วันนี้พูดอะไรก็ตรงกับหน้าไพ่หมดเลยเนาะ พูดปุ๊บไพ่มาเลย ซิงกันจริงๆ เนี่ยค่ะ Energy Healing ซึ่ง หน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุม รายละเอียดที่เราต้องการในเชิงว่า Life Purpose การงานเนี่ย มันมี ขอบขอบเขตขอบข่ายหัวข้อ อะไรบ้าง ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ได้บ่อยเหมือนกันนะคะ Spiritual teacher strength study support talk to your angel เออ บางทีได้ไพ่ใบเนี้ย คือบางทีเราอาจจะอยู่ในช่วงที่เราไม่ชัดเจนคลุมเครือต้องการความช่วยเหลือก็แนะนำให้เราคุยกับเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเป็นทั้งที่มีชีวิตอยู่ครูบาอาจารย์จริงๆเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วที่เรานับถือ หรืออาจจะเป็น Spirit Guide Angel ของเราก็ได้ค่ะ อ่ะ ถึงเวลาต้องตัดสินใจและ time to design decide trust writing yoga you are on the right path ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นการ confirm นะคะ เป็นการให้ confirmation ว่า โอเค คุณมาถูกทางแล้ว ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ไพ่ชุดนี้เป็นอะไรที่ ชอบมากๆเลยนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ถ้าใครต้องการหรือตามหาไพ่ชุดนี้อยู่ ตอนนี้ก็มี จัดโปรสำหรับชุดนี้โดยเฉพาะอยู่นะคะ สามารถที่จะทักมา ถามได้เลยนะคะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ หรือใต้โพสต์นี้ก็ได้ค่ะ ก็ชื่อเดียวกันนะคะ ชื่อบัญชี Divine Love Vibration โอเคค่ะ มาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชุด Crystal Angels ที่ถามว่า ถามว่าถ้าทำไมชอบชุดนี้ก็เพราะว่าส่วนตัวชอบ Crystal อยู่แล้วนะคะ ซึ่งแบบว่า มีเยอะมากนะคะ โอเค เดี๋ยวอยากจะถ้าเป็นชุดนี้เนี่ยอยากจะให้ดู guidebook ก่อนนะคะ คือความหมายของไพ่เนี่ยเป็นคำแนะนำที่แบบ ค่อนข้างจะละเอียดมากเลยก็คือจะเป็นชื่อของคริสตัลใช่ไหมคะแล้วก็เป็น keyword ของไพ่ใบนั้น แล้วก็เป็นเป็นคำแนะนำนะคะที่ สั้นสั้นแต่ได้ใจความนะ แบบประสบการณ์คือณณพลังวันนั้นเราอยากรู้ว่าเราจะควรจะที่จะได้รับคำแนะนำอะไรเงี้ย ใบเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ <laughs> โอเคเนี่ยค่ะก็จะเป็น หน้าไพ่เขาก็จะเป็น ชื่อคริสตัลนะคะ แล้วก็ keyword แล้วก็จะมีคำ อธิบายให้เล็กน้อยซึ่งถ้าจะไม่ใช้ guidebook ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วขวัญถ้าเป็นสำหรับนี้ขวัญมักจะใช้ guidebook เพราะว่าเขาจะมีอะไรที่มากกว่านี้ที่แบบพอเราอ่านลงไปแล้วอ๋อเรารู้แล้วว่าทำไม เราถึงได้ไพ่ชุดนี้นะคะ สีสันสดใสมากๆค่ะ โอเคก็สำหรับชิ้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะไม่ได้โชว์หน้าไพ่ทุกใบเนาะ ชุดนี้ก็ถือว่าคือจะบอกว่าเทียบกับชุดอื่นๆก็เป็นเป็นชุดมาใหม่ที่มาทีหลังแต่ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมถึงหายากมากก็เลยคิดว่าเนื่องจากว่ามาทีหลังใกล้ๆช่วงที่คุณดอรีนอะ เลิก เลิกเลิกทำไพ่แล้วก็เลยไม่ได้มีการพิมพ์ซ้ำหลายๆรอบอย่างชุดอื่นๆอย่างชุด Life Purpose อย่างเงี้ย หายากก็จริงแต่ว่าก็ยังหาเจอง่ายกว่าเพราะ เขามีการผลิตหลายรอบคือบางทีมันก็จะมี ไพ่มือสองที่คนเขาปล่อยหรือว่าเขาแม้กระทั่งมือหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบเขาอาจจะพิมพ์มาเยอะกว่าค่ะโอเคเอ่อก่อนอื่นเลยนะคะอยากให้เห็นเลยว่าคือชุดนี้ เป็นชุดเก่าแก่จริงๆถ้าคุณสังเกตนะ เนี่ยคือกล่องก็จะแบนกว่า แล้วกล่องก็จะกว้างกว่า สำหรับทั่วไป คือ ชุดนี้เชื่อว่าเฉพาะตัวเขาเองเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเก่าจริงๆ สองพันสี่ นะคะ สิบหกปีที่แล้ว ชุดนี้ก็เป็นหนึ่งในสามชุดแรกที่มีนะคะ ไกด์บุ๊กก็ยังแบบใหม่มาก ชอบตรงที่ว่าเป็นชุดที่ ได้มาจากการเริ่มศึกษาเรียนรู้เรื่องของ Archangel ต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ประทับใจในการใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ มันทำให้เรารู้จักพลังงานของ Archangel แต่ละท่านมากขึ้น มัน มันไม่ได้ต้องมานั่งท่องจำอะค่ะ แต่ว่าเราหยิบวันละใบนะคะ เป็น Daily Guidance แล้วก็ทำความรู้จักกับแต่ละท่านนะคะ แล้วเราก็จะบวกกับการที่เราอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้จักพลังงานของแต่ละท่านแต่ละองค์มากขึ้นนะคะ เป็นอีกชุดหนึ่งที่แบบให้กำลังใจได้ดีเลยทีเดียว อ่า พลังงานของหน้าไพ่ keyword แล้วก็คำอธิบายก็จะเป็นไปตามพลังงานของ Archangel องค์นั้นๆนะคะ อย่าง Archangel Chamuel อย่างเงี้ย บางทีเรามีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็สามารถที่จะอธิษฐานให้ท่านช่วยได้ด้วย เวลาที่เรามี conflict ในความสัมพันธ์สื่อสารก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ย ก็สื่อสารให้ท่านได้ด้วย อ่า อย่างไพ่ใบนี้ ใบ เมื่อกี้พูดถึงใบนี้นะคะ ขอโทษด้วย วางไพ่เร็ว อย่างไพ่ชุดนี้ อ่า ก็จะเป็น Archangel Raphael นะคะ ท่านก็จะมีความสามารถในการดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะ ไพ่ก็เลยมาเป็น breathe นะคะ แนะนำในเรื่องของการหายใจนะคะ เพื่อที่จะ release อ่า ปล่อย pattern อุปนิสัยหรือลักษณะหรือรูปแบบของพลังงานที่เดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ Archangel Uriel นะคะ อ่า ถ้าคุณอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงงานอาชีพการงานก็อธิษฐาน Archangel Chamuel ได้ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้จักว่าแต่ละท่านแต่ละองค์เนี่ย มีความสามารถในเรื่องอะไร ซึ่งก็จะมี อ่า แต่ละท่านก็จะมีมากกว่าหนึ่งใบนะคะ แต่บางท่านก็จะมีมากกว่าสองหรือสามใบนะคะ Archangel Metatron นะคะ ก็จะเป็นองค์แรกๆเลยที่ขวัญทำงานด้วยนะคะ ภาพก็สวยมาก เป็นชุดชุด เป็นชุดที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆนะคะ อบอุ่นมากค่ะ คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว แล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราต้องการความช่วยเหลือเรื่องนี้ เราจะสื่อสารกับท่านไหนนะคะ ถามว่าถ้าคุณไม่ได้นับถือหรือไม่ได้เชื่อเรื่อง Archangel ก็สามารถใช้ข้อความเนี่ยค่ะ แนะนำตัวเองได้ ให้คำแนะนำกับตัวเองได้ โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเก็บไพ่ก่อน เนี่ยค่ะ ชอบมาก คลาสสิกจริงๆ กล่องตรงนี้ขาดละ แปะสติกเกอร์ไว้ มีสำรับใหม่เลยนะคะ แต่แบบชอบความขลังของชุดนี้ ชุดนี้ได้มามือสองค่ะ ส่วนถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ มีมือหนึ่ง อยู่ในซีลเลย โอเคค่ะ มาที่สำรับนี้นะคะ สำรับนี้ชื่อว่า The Romance Angels นะคะ ก็เป็นชุดที่ถือว่าราคาสูงที่สุด แล้วก็เป็นชุดที่คนตามหาแทบจะแบบว่า ถ้าไม่ผิดพลาดทางข้อมูลนะคะ เป็นสำรับต้นๆเลยที่คนตามหานะคะ ของคุณ Doreen Virtue แล้วก็เป็นสำรับที่ราคาสูงที่สุดนะคะ ของเขา ถามว่าทำไมขวัญคิดว่าเป็นเพราะว่าหลายๆคนใช้นะคะ มีหลายๆคนใน YouTube นะคะ ทั้งในประเทศและนอกประเทศเนี่ย ใช้สำรับนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนาะ มีใครบ้างที่ไม่ชอบถามเรื่องความรักใช่ไหมคะ กล่องก็สวยค่ะ แบบสีเขาด้วยในการออกแบบการใช้สีชมพูมากับสีทองมันเป็นอะไรที่แบบมัน elegant เนาะ มันหรูหรา อืม แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่ใช้สำหรับญี่ปุ่นนะคะ ขอบก็จะไม่ทองนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ แต่ภาษาอื่นขวัญไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่รู้คือญี่ปุ่นขอบไม่ทอง ภาษาอังกฤษขอบทองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น keyword บวกกับคำแนะนำหรือความหมายของหน้าไพ่นะคะ แต่ก็คือไพ่ไพ่ชุดนี้บางทีอ่ะ คือคุณจะต้องใช้ข้อมูลจากไพ่ชุดอื่นๆเสริมด้วย เพราะว่าไม่ใช่แบบคุณไปเจอไพ่ soulmate แล้วคุณบอกโอ้ soulmate เลยใช่เลยเนี่ยคุณเกิดมาเดี๋ยวเดี๋ยวชาตินี้คุณจะได้แต่งงานกัน ตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะไพ่เป็นสำรับไหนก็ตาม คุณจะต้องใช้ประสบการณ์ในการที่ใช้ไพ่นั้นกับตัวคุณเอง และกับคนที่เข้ามาปรึกษา แล้วคุณจะทำความรู้จักกับไพ่นั้น ราวกับว่าไพ่นั้นเป็นเพื่อนสนิทคุณ คุณจะรู้ว่าเขาอยากจะทานอะไร เขาจะไม่อยากทานอะไร เขาขยับตัวแบบไหน เขาที่เขากำลังจะพูดอยู่เนี่ย เขารู้สึกยังไง การทำงานกับไพ่ก็เหมือนกันค่ะ บางทีเจอไพ่เนี่ยอาจมีการหลอกลวง บางทีมันอาจจะไม่ใช่หลอกแบบโกหก แต่มันอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะยังไม่กล้าค้นพบ หรือกล้าบอกความจริงกับตัวเองบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ย ยังคุณรู้ว่าเขาไม่ใช่ แต่คุณก็ยังแบบฝืนบอกตัวเองว่าเออใช่ แล้วก็ดันทุลังอะไรอย่างเงี้ย เออ อย่าง engagement เนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณเขาจะมามั่น เขาจะมาสวมแหวนให้คุณแต่งงานให้คุณวันนี้พรุ่งนี้เร็วๆนี้ แต่มันอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ของคุณอะมันจะขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ไพ่ชุดนี้จริงๆขวัญก็ได้มีมาไม่นานมานี้เอง แต่ว่าใช้ไพ่ชุดนี้ในมือถือมาหลายปีมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ยังไม่ได้สะสมไพ่เลยนะคะ ก็เป็นหนึ่งใน top ไฟว์ ค่ะ หรือจะเรียกว่าหนึ่งใน top เซเว่น ก็ได้ เพราะว่าจริงๆวันนี้โชว์ทั้งหมดเจ็ดกล่องเนาะ โอเค นี่ค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้ามี feedback อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ ประทับใจอะไรอยากให้ปรับปรุงอะไรอยากหรืออยากที่จะให้ขวัญรีวิวไพ่ชุดไหนของคุณ Doreen Virtue ก็บอกได้เลยนะคะ เพราะว่ามีทุกชุดเลยนะคะ แต่บางสำหรับอาจจะอยู่ที่อเมริกาค่ะ ค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าคุณยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด bell นะคะ เพื่อตั้งเตือน notification รับวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของขวัญและตัวขวัญเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะมาอัปเดตนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอีกสองท่านนะคะ คือคุณอันนะคะ จากช่อง Arcana Journey นะคะ แล้วก็คุณหยกนะคะ จากช่อง Tarot Star and Voice นะคะ ที่ได้พาขวัญนะคะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ความรู้ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันสิ่งที่พวกเรารักนะคะ กับทุกคนที่ได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ